สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 ชั่วโมงที่ 3 แล้วเนาะเป็นอยู่ในเรื่องของเงินนะคะ ของเงินนะเดี๋ยวเรามาทวนการอ่านเงินก่อนเนาะ อันนี้คือธนบัตรใบละ 20 บาทใช่ป่ะ อันนี้คือเหรียญ10 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ50 สตางค์ใช่ไหมคะ มีธนบัตรใบละ 100 บาท ธนบัตรใบละ 50 บาทนะ มีเหรียญ 25 สตางค์ ครั้งที่แล้วคุณครูบอกว่านี่เห็นไหม 50 สตางค์บวก 50 สตางค์เป็น 100 บาทใช่ไหมคะ เราจะได้ว่า 100 สตางค์มีค่าเท่ากับ 1 บาทนะเนี่ย 50 สตางค์บวก 50 สตางค์ได้ 100 สตางค์ ซึ่ง 100 สตางค์มีค่าเท่ากับ 1 บาท โอเคป่ะ งั้นคุณครูถามว่าถ้า 20เหรียญ50 สตางค์2เหรียญเท่ากับ100เนาะเป็น1บาท และถ้าเหรียญ25 ตังค์กี่เหรียญถึงจะได้1บาทคะ เหรียญ25 สตางค์กี่เหรียญถึงจะได้มีค่าเป็นเงิน1บาท กี่เหรียญเอ่ย 25บวก25ได้เท่าไหร่ลูก50พอยังถึง100ไหม ไม่พอบวกอีก25ถึง100ยัง ยังได้แค่75บวกอีก25ได้100ยัง ได้แล้ว100พอดีเลยแสดงว่า25สตางค์กี่เหรียญ1 2 3 25สตางค์4เหรียญถึงจะได้เงิน1บาทโอเคนะ โอเคมาวันนี้เป็นการอ่านเนาะ การอ่านจำนวน การอ่านและการเขียนจำนวนเงินนะคะเรามาดูตัวอย่าง16บาท75สตางค์เราใช้จุดใช่ปะ ตรงบาท เราเขียนข้างหน้าจุด บาทเขียนข้างหน้าจุดแล้วเราก็จุดตรงสตางค์เราเขียน ข้างหลังแล้วหน่วยเป็น บาทแทนโอเคปะข้อนี้อันนี้ง่ายมากเลยเนาะ สีนี้บ้างมา ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น6จุดเท่าไหร่50บาทใช่ไหมคะ ข้อ2ก็จะเป็นอะไร8จุดอะไรคะ25หน่วยเป็น บาทแทนโอเคป่ะแต่6บาท50สตางค์เนี่ยคือคำอ่านนะ ไอ้6บาท50สตางค์เนี่ยคือคำอ่าน8บาท25สตางค์เนี่ยคือคำอ่านนะคะโอเคป่ะแต่เวลาเขียนน่ะเขียนโดยใช้จุดเราเขียนแบบนี้เนาะนักเรียนจะเห็นตามเซเว่นน่ะเขาก็จะเขียนแบบนี้แหละเขียนโดยใช้จุดนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรลูก11.7 11บาท75สตางค์เวลาอ่านแต่เราเขียน 11.75 บาทโอเคป่ะ ถ้า10บาทล่ะ 10 บาทมันไม่มีสตางค์ใช่ป่ะ ก็จุดอะไรไปแทนลูก 0 0 บาท โอเคไหม มันไม่มีสตางค์อะลูกใช่ไหมคะ มันไม่มีก็ใส่เลขอะไรไปแทน ใส่เลข0ไปแทนนะคะ โอเค ข้อ 5ทำเอง ข้อ 6ทำเองนะคะ ข้อ 7ทำข้อ 7ให้ดูเนาะ ข้อ 7ดูนะ ข้อ 7 ข้อ 7อันนี้นะ ข้อ 8อันนี้นะคะ เดี๋ยวงง มันเลื่อน ปริ้นแล้วมันเลื่อนอะ ข้อ 7 75 สตางค์มีบาทปะ ไม่มีบาทก็บาทให้เป็นเลขอะไร 0.75 บาทแทน โอเคปะ แบบนี้ ข้อ 5 เหมือนข้อ 7 เลย ข้อ 8 เหมือนข้อ 7 เลย ส่วนข้อ 9 กับข้อ 10 ทำเองได้เนาะ มีทำเองเดี๋ยวทำเองกี่ข้อเนี่ย 5 ข้อนะคะ ง่ายๆเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะ วันนี้ง่ายๆนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ